สวัสดีครับ มื้อนี้กะ มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี เนาะในช่องของผมเพิ่นฝากถามมาบอกว่า ก้อนเฟียงรถอัดเฟียงเพิ่นมันบ่เท่ากันเนาะครับเนาะแล้วก็ปรับยาวปรับสั้นปรับจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาบอกให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะได้แก้ไขตามวิธีที่ผมเฮ็ดเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Channel ครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมก็สิมาเว้าในเรื่องของการเฮ็ดงานของเครื่องก่อนเนาะครับเนาะ ให้พี่ๆได้เข้าใจ สำหรับพี่ๆมือใหม่ ที่กำลังศึกษาอยู่เกี่ยวกับ รถอัดฟางเนาะครับเนาะหรือว่าอยาก อยากสิรู้ว่ามันเฮ็ดงานจั่งใด แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้น อันนี้คือวิธีคร่าวๆที่ผมแก้เนาะครับเนาะผมแก้แล้วมันหาย ของผมมันขาดเคลื่อนอยู่ประมาณสิบเซนเนาะครับเนาะ จากหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรสิบเนาะ มันก็จะขาดเคลื่อนอยู่ประมาณ สิบเซนครับตามที่ผมอัดมา อัดเฟียงมา เนาะอันดับแรกผมก็จะมาเว้าในเรื่องของการเฮ็ดงานก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นเพลารถเพลารถไถเฮาเนาะ นี่ มันสิส่งกำลัง ตัวนี้เป็นตัว ตัวส่งกำลังของเครื่องเนาะ ต่อเพลาตัวนี้ปึ๊บ เพลาตัวนี้ก็จะแล่นมาหาตัวนี้ เขาเอิ้น บ่เข้าใจบ่แน่ใจเขาเอิ้นโมเล่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทดรอบ หมุน หมุนให้ลูกสูบตัวนี้ ตัวนี้ลูกเขาเอิ้นลูกสูบให้มันเฮ็ดงานเนาะอัดเข้าไป อัดเฟียงเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่งกำลังด้วยโซ่ โซ่ตัวนี้ โซ่ตัวนี้จะจะต่อในส่วนของ ขาดึงเฟียงเนาะ ขาดึงเฟียง ตัวนี้ โซ่วางหันนี่จะต่อขาดึงเฟียงเข้าไป แล้วก็จะมาต่อในส่วนของตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่ ตัวนี้ New Holland สองเจ็ดสี่จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุน หมุนให้เฟียงเข้าไปข้างในเนาะ พอเฟียงเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะดึง ดึงเฟียงจากข้างล่างเนาะที่มันเข้ามาตาม อันตัวตัวว่างหันนี่ ดึงเข้าไปหาลูกสูบ ลูกสูบก็สิอัดอัดอัดเฟียงก็จะออกมาเรื่อยๆ เฟียงก็จะออกมานี่ ออกมาหมองนี้ หมองนี้ก็หมองบีบก้อนเนาะให้มันแน่นให้มันหลวม บีบได้เหมือนเนาะครับเนาะบีบแน่นบีบหลวม ก็จะอัดออกมาอัดออกมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อัดออกมาเรื่อยๆ ในส่วนของก้อนเฟียง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control เนี่ย control ก้อนเฟียง ถ้าเฟียงมันออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันมันกระแทกออกมากระแทกออกมาตัวนี้ก็สิหมุนเนี่ยครับ ตัวนี้ก็สิหมุนหมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้าให้ตัวนี้มันขึ้นนี่ ตัวนี้ระยะนี้กับระยะนี้ก็คือความยาวของก้อนเฟียงเนาะครับเนาะเบิ่งไว้พี่ๆเบิ่งไว้เด้อครับ ระยะนี้กับระยะนี้คือความยาวของก้อนเฟียงนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆอยากได้ยาวก็พี่ๆก็ปรับตัวนี้ขึ้น ขึ้นมาอีกประมาณนี้ หรืออยากได้สั้นกว่านี้ก็ปรับตัวนี้ลง เพราะว่าไอ้เฟียงมันออกมาปุ๊บเนี่ย มันตัวนี้มันสิหมุน หมุนแล้วคำมาตกร่องนี้ปุ๊บเนี่ย ชุดมัดมันจะขึ้นมามัดเลยครับ ขึ้นมามัดปุ๊บ พอมัดปุ๊บตัวนี้ก็สิตกลงมา ตกลงมาอยู่หม่องนี้ขึ้นหม่องนี้ มันก็ตัวนี้ก็สิหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆเฟียงก็สิออกไปออกไปออกไป สรุปก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวปรับยาวปรับสั้นเนาะ เห็นมือผมบ่ครับ ปรับให้ยาวปรับให้สั้นอยู่กับตัวนี้ อ่า แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือก้อนเฟียงที่มันบ่เท่ากันเนาะ เฮาปรับตัวนี้แล้ว เฮาปรับตัวนี้แล้ว บางก้อนก็ยาว บางก้อนก็ยาวยาวหลาย บางก้อนก็สั้น สั้นหลายเนาะ เกิดจากอีหยัง เกิดจากหม้องนี้ครับพี่ๆ ตรงนี้บ่ บ่สมควรเลยครับที่จะต้องใส่จาระบี ถ้าพี่ๆเพื่อนๆใส่จาระบีมันจะทำให้เหนียวเนาะหนืด แล้วเวลามันหมุนเนี่ย เวลาหมุนเนี่ยมันสิ มันสิบ่เสถียรเนาะครับเนาะ พี่ๆเพื่อนๆก็ต้องล้างทำความสะอาดเนาะ ผมก็ใช้ใส่น้ำมัน น้ำมันดีเซลล้าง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 ละ เอาจากคราบจาระบีเอาอย่างออกให้มันเมิดให้มันสะอาดครับตรงนี้ ให้มันสะอาดแล้วก็ใส่น้ำมันในส่วนของน้ำมันเครื่องก็ได้เนาะครับเนาะ ใช้น้ำมันเครื่องที่มันสะอาดแน่ มันจะซอยให้ อ่า ซอยให้ก้อนเฟียงเฮามันเสถียรขึ้นเนาะ ระดับความยาวมันก็สิดีขึ้น ของผมก็ล้างทุกๆทุกมือเกือบทุกมือครับ ล้าง ล้างหม่องนี้ ให้มันสะอาดเนาะ บ่ให้มันมีคราบจาระบี ตัวนี้ก็มีคราบจาระบี เพราะว่าผมจอดมาสองมือแล้วฝนมันตกเนาะครับเนาะ ฝนมันตกไปใส่บ่ได้เลย ก็ล้างให้มันสะอาด ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้ก็คือปรับขึ้นเนาะ ปรับขึ้น ปรับตัวนี้ตัวเดียวเด้อครับ ปรับขึ้น ปรับแล้วก็ลองอัดเบิ่ง ถ้าอยากได้สั้นกว่านี้ก็ปรับตัวนี้ลงเนาะ ถ้าของผู้ใดปรับสุดแล้ว มันยังสั่นอยู่ มันก็จิก็ต้องดัดแปลงเนาะครับเนาะ ก็ต้องเกลี่ยออก เกลี่ยออก ใช้หินเจียเกลี่ยออก ให้มัน ให้มันสูงกว่านี้เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ให้มันสูงกว่านี้ อ่า เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องตัวนี้มันสิบ่คือกัน บ่คือกันหม่อง หม่องปรับเด้ครับ แต่ว่าหม่อง control ก้อนเฟียงนี่คล้ายๆกัน บ่ว่าแต่รุ่นใดก็คล้ายๆกันแบบนี้เนาะครับเนาะ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองไปเฮ็ดเบิ่งสำหรับคนที่เจอปัญหาก้อนเฟียงที่มัน อ่ะยาวสั้นบ่เท่ากันเนาะครับเนาะ ลองปรับเบิ่งแล้วมันก็อาจสิมันก็สิดีขึ้นเนาะ ผมบ่ได้บ่ได้รับประกันว่ามันจะหายเลยแต่ว่าผมเฮ็ดแล้วมันดีขึ้น ผมก็มาบอกพี่ๆเพื่อนๆตามที่ผมเฮ็ดเนาะครับเนาะเฮ็ดแล้วดีขึ้นจั่งใดกะ มาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นให้เบิ่งนำแน่เนาะครับเนาะ ก็ฝากคลิปนี้ก็ ถามพี่ๆเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์กะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามในช่องของผมให้แน่ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องอัดฟางเนาะเกี่ยวกับปัญหาหน้างานผมก็จะมาถ่ายทอดลงในช่องให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นแบบนี้เนาะครับบ่อยๆเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ